สวัสดีครับวันนี้ผมขออธิบาย การเชื่อมต่อเบื้องต้นระหว่าง สอง โมดูล เอ็น อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ สอง อัน ในที่นี้เราเรามีส่วนประกอบก็เป็นตัวโมดูล Wireless ที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ สอง โหนด เสร็จแล้ว หนึ่ง โหนดก็เชื่อมต่อกับ Arduino Pro Micro ซึ่งคุณสมบัติคล้ายๆกับ Arduino Uno เพียงแต่ว่า เรามีตัว ตัว ยู เอส บี interface ข้างในชิปเลย ก็ทำให้สามารถต่อ ยู เอส บี กับชิปของ Atmel Mega สามสิบสอง ยู ได้โดยตรง ซึ่งต่างจาก Uno ตรงที่ถ้า Uno ต้องต้องมีตัว ยู เอส บี interface ชิปอีกหนึ่งตัว ซึ่งแยกออกมาทำให้ราคาเข้าสูงกว่า แล้วก็ขนาดใหญ่กว่า เนื่องจาก เนื่องจากเนื่องจาก เอ็น อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ มี ความซับซ้อนของโปรโตคอลค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ Wi-Fi ทำให้มันสามารถตอบสนองได้รวดเร็วกว่า สามารถส่งสัญญาณจากโหนดที่ หนึ่ง ไป สอง แล้วย้อนกลับมาในเวลาที่น้อยกว่า สอง millisecond เดี๋ยวผมจะจะแสดงให้ดูว่าผมได้ทดลองอะไรไป ซึ่งซึ่งจริงๆแล้ว การทดลองในเบื้องต้นนี่คือการดูว่า pinlayout ที่ผมที่ผมใช้มันถูกต้องหรือเปล่า ขั้นแรกก็คือ เนื่องจาก library มันมันเปลี่ยนค่อนข้างมากในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมากัน ผมเคยทดลองหนึ่งครั้งเมื่อต้นปีแต่ว่าพอพอย้อนกลับมาดูอีกหนึ่งครั้ง ปรากฏว่า library โครงสร้างของเขาเปลี่ยนค่อนข้างเยอะทำให้เราไม่สามารถใช้โค้ดเดิมได้ มาดูกันว่าโค้ดใหม่เราต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรกก่อนที่เราเราจะ เราจะทำอะไรเลยก็คือเราดูผมขอให้ดูราคาของเจ้า เอ็น อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ นิดหนึ่งก็คือราคาอยู่ที่ สอง ชิ้น หกสิบสี่ บาท ซึ่งราคาค่อนข้างถูก แล้วก็บวกกับเจ้า Pro Micro ซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท รวมกัน สอง สองชิ้นนี้ก็สามารถ ทำอุปกรณ์เล่น ๆ ได้ในราคาต่ำกว่า สองร้อย นี่นี่คือ ยังไม่รวมเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์อาจจะแพงขึ้นมานิดหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ ที่เราต้องทำตอนที่เรา เปิด Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาก็คือสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเข้าไป install ตัว library ซึ่งเราโชคดีที่เกิด เราทำหลังวันที่ผมไม่มั่นใจประมาณประมาณ July สองพันสิบห้า มันจะมีตัว library อยู่ใน community เลย ซึ่งง่ายต่อการลงก็คือไปแค่เข้าไปที่ manage library แล้วก็ search คำว่า อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ โทษทีภาษาไทย อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ อ่ะ เราก็จะเจออ่า library หลายตัวเลย ซึ่งในที่นี้เราเราต่อ network แบบอย่างง่ายๆ ก็คือใช้แค่ library ตัวด้านบนสุด กด install ปุ๊บ คุณก็จะสามารถอ่าเห็นตัวอ่า ตัวอย่างแล้วก็ library คุณอาจจะต้องอ่า restart ตัว ไอ ดี อี หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งก่อน เสร็จแล้วหลังจากที่ restart จะเข้ามาที่ example แล้วก็ไปที่ อา อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ แล้วก็ getting start ปิดโค้ดนี้ก่อน อ่ะ อ่ะอันนี้คือโค้ดที่ที่ได้ทดลองใช้ก็คืออ่า เป็นโค้ดที่ใช้ library อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ แล้วก็การทดลองเป็นแบบส่งข้อมูลจาก node ศูนย์ไป หนึ่ง แล้วก็กลับมาที่ node ศูนย์เหมือนเดิม แล้วก็จับเวลาการเคลื่อนที่ โดยขั้นแรกคือเขากำหนด address ให้เป็นหก หก ไบต์ซึ่ง เรา cache ตัว character อันในที่นี้ก็เป็นคำว่า หนึ่ง แล้วก็ node ซึ่งสามารถ cast เป็น character แล้วก็ใส่เข้าไปใน array ขนาด หก ไบต์ได้ อันนี้คือสุดท้ายมันก็เป็น binary code อันหนึ่งที่เป็น address ของเจ้า เจ้า เอ็น อาร์ เอฟ ของเจ้า เจ้าตัว microcontroller สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเขาเช็คว่าถ้าเราย้อนมาดูล่างๆเขาจะเช็คว่า ไอ ตัว Arduino หรือ microcontroller ตัวไหนที่เชื่อมต่อกับ serial port แล้วตัวไหนกดคำว่า T ก่อน ถ้ากดคำว่า T หมายความว่า เขาจะได้เป็นตัว transmitter อีกตัวนึงจะกลายเป็น receiver หลังจากนั้นที่ถ้ามาดูใน loop เราก็จะเห็นว่ามันจะไม่ทำอะไรนอกจาก นอกจาก get time มาจากฟังก์ชันชื่อ micro แล้วก็ส่งไปที่ ส่งไปที่ ตรงไหนเอ่ย อ่ะ radio write ถ้าเกิด write สำเร็จก็ เอ่อก็ก็ผ่านไป ถ้าเกิดไม่สำเร็จก็จะเขียนคำว่า fail อ่ะเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ข้อมูลก็ส่งไปกับระหว่าง node ศูนย์กับหนึ่งสลับไปมา ทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรง deploy เจ้าเจ้าโค้ดนี้ลงไปใน Arduino ปัญหามันคือ pin layout ของ Pro Micro ค่อนข้างหาลำบากนิดหนึ่ง ถ้าเราถ้าเราเปิดดู ผมทำ เก็บข้อมูลมาจากหลาย ๆ เว็บก็คือ ก่อนหน้านี้ผมทำตามเว็บที่ชื่อว่า Arduino Kit Info แล้วก็ Wikispace ของ แต่ว่าช่วงช่วงเวลาที่ผ่านมา library มันเปลี่ยนไปเยอะนี่คือสมัยก่อนที่ตอนที่ผมทำคือใช้ pin layout ประมาณนี้ แต่ว่าเวลาผ่านไปปรากฏว่าไอ้ library เริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนตอนนี้มันเป็น เอ็น อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ ของ ที เอ็ม อาร์ เอช ยี่สิบ เวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งสาม ซึ่งโอเค เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Pro Micro เนี่ยไม่ใช่บอร์ดมาตรฐาน เป็นบอร์ดที่ทำเป็น compatible board หมายความว่าไม่ได้เป็น official board แต่ว่า support คล้ายๆกับ Arduino ประเภทอื่น ซึ่งซึ่งในที่นี้ถ้าเราไปดูมันคือ Arduino Leonardo ถ้าเกิดเราเราเราจะเลือกบอร์ด เราต้องต้องเลือกไปที่ Arduino แล้วก็ไป อ่าโทษทีไปที่ไหนนะอ่าไปที่บอร์ด แล้วเลือกคำว่าอ่า Arduino Leonardo ซึ่งซึ่งแน่นอนไม่ใช่ Uno คราวนี้อ่า pin layout ของไอ้เจ้าเอ่อ Uno เมื่อเทียบกับ เดี๋ยวผมลอง search หา pin layout ของ Uno ให้ดู อุ้ย โอ้โอ อ่าโอเค น่าจะเป็นรูปแรกๆ เราดูรูปนี้ดีกว่า ถ้าเราดู layout ของตัว Arduino เราจะเห็นว่ามันจะมีพอร์ตที่เป็น ที่เป็น เอส พี ไอ Protocol เนี่ยอยู่ สาม พอร์ต ก็คือพอร์ตนี้ พอร์ตนี้ เห็นเห็นหรือเปล่า คือพอร์ต สิบเอ็ด ถึงพอร์ต สิบสาม พอร์ต สิบเอ็ด ถึงพอร์ต สิบสาม พอ เวลาเราเซตไอ้เจ้า pin ของเอ่อเวลาเราใช้ในโค้ดของ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ เราก็ต้องมาเซต pin ให้เป็นอ่า อ่าประมาณประมาณนี้ก็คือถ้าเป็น Uno เราใช้ ground ต่อ ground แล้วก็ voltage อ่า วี ซี ซี ต่อ วี ซี ซี ส่วน ขา ซี อี กับ ซี เอส เอ็น เราสามารถเซตเองได้เป็นขาในที่นี้เราอยากให้โค้ดมันเป็นโค้ดที่ใช้ได้ ทุกๆทุกๆ node ผมก็เลยเซตไปเป็น เจ็ด กับ แปด เหมือนกับตัว default แต่ว่าไอ้ตัวสัญญาณ clock กับสัญญาณ MOSI กับ MISO หรือ อันนี้คือ clock อันนี้ส่วนส่วน MOSI ย่อมาจาก master output slave input แล้วก็ MISO ก็คือ master input slave output สามขาเนี่ยจะจะมีตำแหน่งต่างกันในแต่ละ แต่ละเวอร์ชันของ Arduino สำหรับ Uno จะเป็นขา สิบเอ็ดถึงสิบสาม ส่วนถ้าเป็น Pro Micro ก็จะเป็นขา สิบสี่ถึงสิบหก เรามาดู pin out จะเห็นว่าขา สิบสี่ถึงสิบหกเนี่ยคือ คือเจ้าตัว สัญญาณที่เชื่อมต่อแบบ เอส พี ไอ interface โอเค หลังจากนั้นเราเราเราถ้าเกิดเรา set set up ทุกอย่างเรียบร้อยเราเราเชื่อมต่อตัว Pro Micro เรียบร้อยเราก็สามารถเขียนโค้ด ที่อยู่ใน example เมื่อกี้ลงไปได้ แล้วก็เราสามารถ run ถ้าเกิดผมลองลอง run ตอนนี้ผมกด Control Alt เอ่อโทษที Control Shift M เปิด Serial Port ขึ้นมา แล้วผมก็พิมพ์ T อ่ะแล้วเราก็จะ เราน่าจะได้เห็นตัว ผมกด T ได้ไหม T โอ้ อ่ะกดทีบอกให้เขาเป็น transmitter อ่ะมันก็จะ ส่งสัญญาณ ping ไป ping ping ไปที่ตัว node หนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาที่ node ศูนย์แล้วเขาจะบอก round trip อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งพันแปดร้อย microsecond หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด millisecond ซึ่งเร็วมากพอที่จะเอาไปควบคุมระบบเรียลไทม์อย่างเช่น อย่างเช่นรถบังคับวิทยุเครื่องบินหรือว่าโดรนบังคับวิทยุ หรือแม้กระทั่งแบบลักษณะ automate การควบคุมระยะไกลโดยใช้โดยใช้คน โอเค น่าจะเห็นภาพแล้วก็ใครจะทำตามก็ลองลอง set up ดูลักษณะนี้ขอบคุณมากครับ